สวัสดีค่ะ มีสมมี่แบ่งปันพันเรื่อง วันนี้มีเรื่องกล้วยกล้วยมาแบ่งปันค่ะ จะเป็นกล้วยทอดหรือกล้วยแขกที่คนโบราณเขาเรียกกันนะคะ เนื่องจากเราปลูกกล้วยไว้ทานเองเยอะมาก เราแบ่งขายบ้าง เอาไว้ทานเองบ้าง กล้วยที่สุกห่ามๆเนี่ยก็เป็นเมนูยอดเด็ดเลยค่ะ ทำกล้วยทอดค่ะ วันนี้เรามีสูตรแบบเพื่อสุขภาพมาแบ่งปันกันค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นแป้งที่เราทำขึ้นเอง เราไม่ได้ซื้อแป้งสำเร็จรูปนะคะ เนื่องจากเรามีแป้งหลายชนิดเก็บไว้ที่บ้าน เวลาเราทำอะไรเราก็หยิบขึ้นมาใช้ได้เลย ส่วนผสมจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งสาลีค่ะ สูตรนี้จะใช้น้ำตาลน้อยมากๆเลยค่ะ บางสูตรนะคะ ก็จะมีน้ำตาลประมาณ100กรัมหรือ200กรัมนะคะ แต่สูตรนี้เราใช้น้ำตาลแค่50กรัมค่ะ เราไม่เน้นหวานนะคะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยเขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกลือเราใส่น้อยค่ะ เราจะไม่ใส่แบบ1ช้อนชา2ช้อนชา ใส่แค่ครึ่งช้อนชาค่ะ ลดเค็ม ลดหวานค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มารวมกันไว้ในกะละมังเดียว แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ มะพร้าวเนี่ยมีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้ งา มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ใช้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องใส่ทุกอย่าง แต่แป้งเนี่ยต้องใส่ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ส่วนมะพร้าวกับงาเนี่ยจะเป็นแค่ออปชั่นเสริมเข้ามาเท่านั้นเอง พักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้นเราก็มาเตรียมกล้วยค่ะ ถ้ากล้วยผลใหญ่หน่อยเราก็ผ่า4 ถ้าผลไม่ใหญ่ก็ผ่าแค่3 เอาบางๆค่ะ อย่าหนามาก แล้วก็แป้งเนี่ยให้เป็นน้ำๆหน่อย อย่าให้ข้นหนืดมาก เดี๋ยวแป้งจะเกาะที่ตัวกล้วยมากเกินไปนะคะ เวลาทอดนะคะ ให้ใช้น้ำมันใหม่ๆ ก็ใส่ใบเตยลงไปบ้าง เพื่อให้มีกลิ่นหอม แต่ถ้าไม่มีใบเตยก็ไม่เป็นไรนะคะ เวลาทอดนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หรือไฟปานกลางนะคะ อย่าไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะคะ ทอดให้เขาได้ที่ก็คือกลับหน้ากลับหลังจนเขาสีเหลืองทอง เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยทอดค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยปรับเอาตามที่เราชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ